สวัสดีสาวๆ ฉันคือสาวสุดสวยเอมม่า และวันนี้ฉันจะมาพูดถึงเรื่องที่จะทำยังไงให้ดูดีได้โดยไม่มีเครื่องสำอาง เคล็ดลับที่ฉันกำลังจะบอกเนี่ยมีประโยชน์กับคุณมากๆเลยสำหรับการไปโรงเรียน หรือบางทีคุณอาจจะเป็นลูกของพ่อแม่ที่ไม่อยากให้ลูกของตัวเองแต่งหน้าสักเท่าไหร่ นานมาแล้วฉันเคยเชื่อว่าอายแชโดว์และลิปสติกจะทำให้ฉันสวยขึ้นได้ ไม่ว่าจะยังไง ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่านั่นมันไม่จริง งั้นดูวิดีโอนี้ไปจนจบ แล้วคุณจะรู้ว่าความจริงเนี่ยเป็นยังไง ข้อแรก อย่าลืมกด subscribe ช่อง The Young Lady Secret และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ สาวๆวัยใสสามารถไม่แต่งหน้าแต่ยังดูสวยอยู่ได้ไหม ได้สิ แน่นอน และนี่คือ 6 เคล็ดลับความสวยงาม เคล็ดลับข้อแรก การออกกำลังกาย ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการที่สาวๆดูดีแบบธรรมชาติ ลองออกกำลังกายเป็นประจำ แล้วคุณจะพบว่าผิวพรรณของคุณเปล่งปลั่งขึ้นแค่ไหน เคล็ดลับข้อที่ 2 การทำความสะอาดผิว การสครับไม่ใช่แค่ช่วยให้คุณกำจัดเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้ว แต่ยังช่วยให้เลือดไหลเวียนดีอีกด้วย คุณสามารถลองผสมน้ำตาลและน้ำมันมะกอกเข้าด้วยกัน จากนั้นก็สครับที่ผิวหน้าและริมฝีปากของคุณ แล้วล้างออกให้สะอาด คุณจะพบว่าผิวของคุณนั้นนุ่มขึ้นหลังจากการทำแบบนี้ เคล็ดลับข้อที่ 3 การดัดขนตาด้วยที่ดัดขนตา การจะทำให้คุณดูดีแบบเร่งด่วนนั้น เพียงแค่ใช้ที่ดัดขนตา มันก็ทำให้ขนตาคุณดูดีได้ โดยไม่ต้องใช้มาสคาร่าเลยล่ะ เคล็ดลับข้อที่ 4 การเขียนคิ้วของคุณ พยายามปัดคิ้วของคุณขึ้น อย่าปัดลงนะ มันจะทำให้ดูเหมือนว่าคิ้วของคุณดูหนาขึ้น และคุณยังสามารถลองใช้ hair spray สเปรย์ลงบนแปรงและปัดที่คิ้วของคุณเพื่อการจัดทรงที่สวยงาม เคล็ดลับข้อที่ 5 ใช้แปรงสีฟันบนริมฝีปากของคุณ ใช่ ไม่ต้องตกใจนะ เนี่ยจะช่วยผลัดเซลล์ผิวของริมฝีปากของคุณ แถมยังช่วยให้เลือดไหลเวียนดีอีกด้วย ริมฝีปากของคุณจะดูใหญ่ก็หนาขึ้น และจะเป็นสีอมชมพูโดยธรรมชาติอีกด้วย เคล็ดลับข้อที่ 6 ใช้ลิปบาล์ม นี่เป็นเคล็ดลับข้อสำคัญเลยที่จะทำให้สาวๆดูดีได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องสำอาง นอกจากนี้ที่สำคัญก็คือคุณควรนอนให้ได้อย่างน้อย 8 ชั่วโมงต่อวัน และอย่าท่องโลกอินเทอร์เน็ตนานเกินไปล่ะ ฉันคิดว่าคุณคงไม่อยากเดินไปรอบโรงเรียนแบบตาแดงๆ แล้วก็ดูง่วงนอนหรอกใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมีรอยคล้ำที่บริเวณถุงใต้ตาเกิดขึ้น เราก็มีเคล็ดลับดีๆให้คุณนะ แค่ไปเอาก้อนน้ำแข็งที่ทำจากชามิ้นท์มา จากนั้นก็ทาวนไปรอบๆ ตรงบริเวณถุงใต้ตาของคุณ วิธีทำมันก็ง่ายมากๆ คุณแค่ไปเอาใบมิ้นท์มาแล้วก็สับให้ละเอียด จากนั้นเอาไปผสมน้ำแล้วใส่เข้าตู้เย็น ถ้าคุณยุ่งเกินไปสำหรับการทำแบบนั้น แตงกวากับมะเขือเทศมันก็ได้ผลเหมือนกัน ตัดมันให้เป็นแว่นๆแล้วแปะลงบนหน้าของคุณได้เลย ลองเคล็ดลับพวกนี้สิ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณดูดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีเครื่องสำอางเลยล่ะ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์ให้กับวิดีโอนี้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน คุณสามารถแบ่งปันเคล็ดลับเจ๋งๆนี้ให้กับสาวๆคนอื่นได้ด้วยนะ ไว้เจอกันคราวหน้านะสาวๆโอ้ใช่ มีอีกข้อหนึ่งเคล็ดลับข้อสำคัญสำหรับพวกคุณทุกคนก็คือ อย่าลืมยิ้มให้มันบ่อยๆขึ้นหน่อยนะ รอยยิ้มของคุณจะทำให้คุณดูสวยขึ้นและดูมีสุขภาพดี คุณจะดูเป็นคนที่น่าสนใจสุดๆเลยล่ะ